สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันที่ P&P อีกแล้วนะคะ วันนี้นะแนนจะมาพาทุกคนเนี่ยไปดูรถขุดเล็กนะคะ ในยาร์ดของ P&P ทั้งหมดเลย แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ P&P เนี่ยมีให้เลือกอยู่หลายไซส์เลย ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยตัวจิ๋วแบบนี้นะคะ เป็นรุ่น PC01 หรือว่ารุ่นยอดนิยมอย่าง 3 ตัน 4 ตัน 5 ตัน ตอนนี้มีให้เลือกเพียบเลย เดี๋ยวนะคะจะพาไปดูกันทีละรุ่นเลยนะ ว่าจะมีรุ่นไหนบ้าง ซึ่งต้องบอกว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถเก่านอกนำเข้าสวยๆทั้งนั้นเลยพี่ๆท่านไหนนะคะ เล่นรถขุดเล็กเก่านอกนะ ชอบรถญี่ปุ่น เดี๋ยวรับรองว่าดูของ P&P เนี่ยถูกใจแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแนนจะขับอีน้องจิ๋วคันนี้นะคะ พาไปดูกันรอบๆก่อนละกันว่าจะมีรุ่นไหนให้เลือกบ้างสวยกันขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะแนนจะพาไปเดินดูกันทีละรุ่นเลย ว่าแต่ละไซส์เนี่ยเรามีรุ่นไหนให้เลือกบ้าง เดี๋ยวเริ่มกันตั้งแต่ไซส์ 5 ตันก่อนนะคะ อยู่ด้านนี้เลยนะคะ ไซส์ขนาด 5 ตันของเรานะคะ จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 675,000 บาท อย่างรุ่นที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น PC 55 MR-2 คันนี้คือเรียกว่าสวยเลยนะ แล้วก็มีตัวลายหัวเจาะมาให้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ตัวไซส์5 ตันนอกจากคันนี้นะ เราก็ยังมีตัวโคมัสุ PC 50 MR-2 อีกคันหนึ่งซึ่งตอนนี้ช่างกำลังเอาไปตรวจเช็คอยู่นะคะ เดี๋ยวเราขอขึ้นภาพไปดูตรงนี้นิดนึงนะคะ คันนี้สำหรับ PC 50 เนี่ยก็คือมีลายหัวเจาะมาเหมือนกันนะคะ ใครที่สนใจตัว 5 ตันเดี๋ยวเข้ามาดูได้เลย เดี๋ยวเราขยับกันไปอีกไซส์หนึ่งค่ะ ก็คือจะเป็นขนาด 4 ตัน ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับขนาด 4 ตันนะ ตอนนี้เรามีให้เลือกแบบหลายแบรนด์หลายรุ่นมากๆ ตัว 4 ตันนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 535,000 บาท ให้ดูค่ายแรกก่อน อันนี้จะเป็นค่ายโกเบลโกนะคะ รุ่นที่เรามีก็คือ SK 40 SR-3 อันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าสวยครบมากๆ เพราะว่าแท็กเหล็กพร้อมเกียร์ยางนะคะ มีตัวลายหัวเจาะมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นรถที่ชั่วโมงน้อยๆเลย เป็นห้องเก๋งด้วยนะคะ ใครที่ชอบค่ายโกเบเข้ามาดูได้นะคะ ขยับไปอีกค่ายหนึ่ง อันนี้นะ ใครเป็นสาวกยันมาชอบเล่นยันมานะคะ ที่เราก็มียันมาให้เลือกเหมือนกัน เป็นขนาด 4 ตัน ตอนนี้นะคะเรามียันมาให้เลือกถึง 2 ซีรีส์เลย ไม่ว่าจะเป็น YO 40-5 แล้วก็เป็นตัว YO 40-5B นะคะ สำหรับยันมานะ จะเป็นห้องเก๋งมาหมดเลย มีทั้งตัวที่เป็นแท็กเหล็ก ตัวที่เป็นแท็กเหล็กพร้อมเกียร์ยางนะคะ ใครชอบแบบไหน ใช้งานแบบไหนเลือกไปได้เลย สำหรับออปชันที่เป็นลายหัวเจาะนะ ยันมาก็มีมาให้นี่นะคะ ใครชอบยันมาเดี๋ยวมาเลือกดูได้ อันนี้คือยันมา4 ตัน ไปต่อกันที่ 4 ตันแต่เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าโหสุดฮอตยอดนิยมเลยก็คือโคมัตสุนั่นเอง โคมัตสุ4 ตันที่เรามีให้เลือกตอนนี้ก็มีอยู่ทั้ง2ซีรีส์เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น PC 40 MR-2 PC 40 MR-3 นะคะ มีทั้งตัวที่เป็นแท็กเหล็ก แท็กยางนะ โคมัตสุเนี่ยก็มีตัวนี้เหมือนกันนะ สำหรับใครใช้ลายหัวเจาะชอบโคมัตสุนะลองมาดูได้นะคะ นี่เลย2ซีรีส์นอกจากนั้นนะ ใครเป็นสาวก Caterpillar Caterpillar เราก็มีนะคะ ตัว4 ตันก็คือจะเป็นรุ่น 304 CCR ตอนนี้ช่างกำลังเอาไปตรวจเช็คทำความสะอาดอยู่นะคะ ขออนุญาตขึ้นภาพตรงนี้ นี่ต้องบอกว่าตัวแคทเนี่ยก็สวยก็คือเป็นห้องเก๋งนะคะ เป็นแท็กเหล็กพร้อมเกียร์ยาง แล้วก็ชั่วโมงน้อยด้วย ใครชอบแคทเดี๋ยวมาคุยกันได้นะคะ โอเค4 ตันยังไม่หมด อย่างที่บอก4 ตันมีให้เลือกเยอะมาก อีกค่ายหนึ่งก็คือของค่ายคูโบต้านะคะคูโบต้าเนี่ยก็มีให้เลือกทั้ง2ซีรีส์เหมือนกัน ก็คือเป็น U40-3S แล้วก็ U40-5 นะคะ สำหรับคูโบต้า เก๋งหมดเลย ใครชอบแบบห้องเก๋งนะคะคูโบต้าเนี่ยมาพร้อมแท็กเหล็กพร้อมเกียร์ยางหมดเลยนะคะ นี่นะ ใครเล่นรถคูโบต้ามาดูได้ตัว4 ตันเน้นย้ำอีกทีนึงนะว่าราคาเริ่มต้นที่ 535,000 บาทนะคะ ตอนนี้มีให้เลือกเยอะมากๆสำหรับ 4 ตัน เอาละใครที่มองว่า 4 ตันเล็กไป เอ้ยใหญ่ไปนะคะ เรายังมีไซส์ 3 ตันให้เลือก 3 ตันของเรานะคะ ก็คือจะเป็นรถจากค่ายโคมัตสุ มีทั้งตัวที่เป็น PC 30 MR 3นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น PC 30 MR 3 N1 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ ใครชอบเล่นรถโคมัตสุนะ ไซส์ 3 ตันเนี่ยคนถามเยอะมากๆ เข้ามาดูเข้ามาชมกันได้นะคะ มาทดลองได้ด้วยตัวเองเลย อันนี้ก็คือรถที่เรามีให้เลือกนะ มีแต่รถแบบสวยๆนำเข้าญี่ปุ่นมีให้เลือกหลายไซส์มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เห็นรถพวกนี้แล้วอยากจะเข้ามาทดลองขับด้วยตัวเอง บริษัทของเรานะ เปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาขับไปทดลองนะ มีทั้งลานดินลานปูน ทดลองได้ด้วยตัวเอง หรือว่าจะให้ช่างของเราทดสอบการทำงานให้ชมก็ได้นะคะ บริษัทของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกมที่ 31 นะคะ ในแถวๆนี้เขาก็จะรู้จักกันในนามอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ มาง่ายๆ ตั้งอยู่ติดถนนบางนาตราดเลยนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาชมสินค้าเดี๋ยวคอมเมนต์บอกไว้ได้เลย เดี๋ยวแนนจะส่งตัว location ไปให้นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจรถขุดเล็กไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแนนจะให้ทางฝ่ายขาย ติดต่อกลับไปเสนอสินค้าให้ดูนะ เดี๋ยวส่งรูปภาพให้ชม ส่งตัววิดีโอการทำงานให้ดูกันคร่าวๆ แล้วถูกใจค่อยเข้ามาดูด้วยตัวเอง เข้ามาชมกันได้เลยนะคะ รถเก่านอกนำเข้าสวยๆ จากญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศรถขุดเล็กนะคะ หรือว่าใครสนใจ PC01 เดี๋ยวลองสอบถามกันมาได้นะ ว่าตัวนั้นราคาเท่าไหร่นะ เอาไปใช้งานแบบขุดตักอะไรอย่างเงี้ยปลูกต้นไม้อะไรก็คือสามารถใช้งานได้นะคะ ใครสนใจรุ่นไหนเดี๋ยวไปคุยกันต่อหลังไมค์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ